ลด 7 โลโคตรไวให้กินเมนูเจ 7 กลุ่มอาหารนี้ลำไส้จะดีไตดี หน้าใส ขับถ่ายดีแถมวัยทองดีขึ้นแน่นอน กลุ่มเมนูอาหารเจที่จะลด 7 โลได้ไวและขับถ่ายดี หน้าใสไขมันดีนะครับ คือกลุ่ม seeds and grains หรือว่าเมล็ดกับธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะครับคีนัว3สี เมล็ดแฟลกเมล็ดเจีย ถั่วลูกไก่ ถั่วเลนทิล ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เอา 5 อย่างนี้นะครับ มาหุงรวมกัน มาต้มรวมกัน แล้วกินเป็นพื้นฐานในทุกๆมื้อจะช่วยทำให้อิ่มนาน ไม่ใช่ขนมปัง whole grain นะครับ ขนมปังไม่ดี คนไทยส่วนใหญ่เป็นเบาหวานแล้วก็ไตไม่ดีนะ ไม่ได้มาจากการกินวิตามินนะครับ แต่มาจากการกินอาหารเจปลอม หรือว่าอาหารเจปลายสาย ปลายสายคืออาหารสีแดง หรืออาหารต้องห้ามหรือกินให้น้อยที่สุด แล้วเจปลายสายเนี่ยมันไม่มีกากใยนะครับ ใครหากันเองไม่ได้ พิมพ์ว่าถั่วหรือพิมพ์ว่าธัญพืช ใครที่เป็นวัยทองร้อนวูบวาบขับถ่ายไม่ดีท้องผูกท้องอืด ผิวไม่ดีผิวแห้งผมร่วงนะครับ คุณต้องหาเมนูเจที่มีโอเมก้า 3 นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยโอเมก้า 3 เนี่ยมันคือกรดไขมันที่เจอในปลา แต่ถ้าคุณกินเจนะมันก็จะมีเมนูโอเมก้า 3 ในธัญพืช แฟลกสีน้ำตาลกินวันละ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วขับถ่ายโคตรดีนะครับ เมล็ดเจียออร์แกนิก แล้วก็ cacao สุดยอดโกโก้แท้ เป็นอาหารเหรียญทองอาหารต้นสายที่กินแล้วโคตรหน้าใส แต่ถ้าคุณไตระยะ 5 อาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนนะครับ และหมอบอกก่อนนะว่าถั่วธัญพืชไม่ได้ทำให้ไตคุณมีปัญหา แต่ถ้าไตคุณมีปัญหาเนี่ยคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมนะครับหรือเกลือแร่บางอย่าง ถ้ามันสูงก็อาจจะลดลง แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้สูงคุณก็กินได้โอเมก้า 3 มีหน้าที่บำรุงผิว ชะลอสมองเสื่อม บำรุงทุกเซลล์ในร่างกาย และที่หมอบอกไปเนี่ยมันมีกากใยผอมลง 7 โลโคตรไว หน้าใสขับถ่ายดี ไขมันในเลือดดี เป็นเจต้นสายเจสูตรเหรียญทอง คือเมนูผักใบ bok choy กลุ่มอาหารนี้จะทำให้ตับคุณดีนะครับ แต่เพื่อนๆไปผ่านความร้อนก่อนนะกล้วยเล้งนะครับอันนี้ดีมากๆนะบำรุงเลือดนะครับ แล้วก็นี่กะหล่ำม่วงนะครับบำรุงตับแบบโคตรดีเลยนะครับ รวมถึงอันนี้ด้วย ถ้าเอาไปซอยกินแทนข้าวนี่คือผอมเร็วมากๆ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับ ถ้าคุณตับไม่ดีต้องรีบกินนะ ก็คือบรอกโคลีนะครับหนึ่งสุดยอดผักช่วยต้านมะเร็งได้แบบไม่มีอะไรสู้ได้นะครับบำรุงลำไส้คุณสุดๆ ต้นอ่อนบรอกโคลีและต้นอ่อนกะหล่ำปีม่วง แต่ถ้าคุณอยากจะสู้มะเร็งแล้วก็ล้างสารพิษพวกบุหรี่นะครับ ต้องกินอันนี้ต้นอ่อนบรอกโคลีงอกนะครับ เป็นไมโครกรีนคือสุดยอดสารต้านมะเร็งนะครับซัลโฟราเฟนซัลโฟราเฟนเนี่ยมีคุณสมบัตินะล้างแล้วก็สู้เซลล์มะเร็งนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มการขับออกสารพิษจากร่างกาย ขอดูสูตรได้พิมพ์ว่าบล็อกสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับ กลุ่มน้ำเจปลายสายที่กินแล้วไขมันจะพอกตับนะครับ ก็คือแอลกอฮอล์อันนี้คือแบบกินให้น้อยที่สุดโซดา น้ำหวานเจ หรือจะเป็นน้ำตาลเหล่านี้นะครับ มันจะเพิ่มไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไตรกลีเซอไรด์คือไขมันเลวตัวจริง ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสัมพันธ์กับโรคหัวใจวาย สัมพันธ์กับโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกอุดตัน สัมพันธ์กับโรคไขมันพอกตับ และไขมันพอกตับนานๆไปจะ turn เป็นตับอักเสบ จะ turn เป็นผังผืด จะ turn เป็นมะเร็งตับ เขาเรียกว่า non alcoholic fatty liver disease หรือโรคตับที่ไขมันไปพอกไม่ได้มาจากแอลกอฮอล์ มาจากเส้นปลายสายข้างหลังผมนี่ นี่ก็เจ แต่มันเป็นเจปลายสายนะครับ หรือเป็นเจที่อยู่ในหมวดสีแดงนะครับ เส้นถั่ว chickpea เส้นถั่ว lentil เนี่ยโคตร superfood gluten free กากใยสูง โปรตีนสูงนะครับ ขับถ่ายดีและมะเร็งกลัว กลุ่มอาหารวีแกนที่จะทำให้คุณหายจากอาการไอ หายจากท้องผูก แล้วก็ตับดีไตดีนะครับ เสมหะลดลงแล้วอาจจะอิ่มนานขึ้นนะครับ ก็คือผักตระกูล allium ขิงข่า หอมแดง กระเทียมนะครับเสลดเสมหะจะขับออกได้ดีนะครับ เพราะมันมีกรดอะมิโนซิสเตอีน ซึ่งกรดอะมิโนซิสเตอีนเนี่ยทางการแพทย์เราก็เอามาทำเป็นยาครับ ยาส่วนใหญ่สกัดมาจากผักผลไม้และสมุนไพร แล้วหนึ่งในยาละลายเสมหะนะครับสำหรับคนที่เป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังสำหรับคนที่ไอเรื้อรังสำหรับคนที่มีประวัติเป็นวัณโรคหรือเคยมีพยาธิสภาพในปอดนะครับ คุณต้องกินกรดอะมิโนซิสเตอีนนะครับ มีชื่อว่า NAC NAC ที่ดีที่สุดควรจะมีสารสกัด quercetin ด้วย สารสกัดจากหอมแดงที่จะบำรุงตับเพิ่มภูมิคุ้มกันและสู้กับเชื้อไวรัส ลด 7 โลโคตรไวขับถ่ายดีภูมิคุ้มกันดี ห่างไกลไข้หวัดให้คุณกินสิ่งนี้นะครับ เห็ดนะครับ เห็ดเป็นต้นสายนะ ได้ทุกเห็ดเลย คุณกินเห็ดแทนเนื้อสัตว์เนี่ยดีมากๆ คุณเอาเห็ดไปสับ เอาไปทำเป็นเบอร์เกอร์เห็ดหรือเอาไปทำเป็นขนมปังเห็ดก็ได้ เอาเห็ดใหญ่ๆเนาะหนึ่งเมนูที่จะทำให้คุณผอมโคตรไวก็คือซุปเห็ดต้มกระดูกหมูใส่หอมแดงหอมใหญ่นะครับโหคุณจะได้กากใยคุณจะได้คอลลาเจนนะลำไส้คุณจะดีนะเห็ดเนี่ยมีวิตามินดีนะครับซึ่งวิตามินดีจะทำให้ภูมิคุ้มกันคุณดีมะเร็งกลัวไข้หวัดใหญ่กลัวไวรัสกลัววิตามินดีกระดูกที่แข็งแรงชอบแล้วก็ไปเสริมวิตามินดีด้วยถ้าคุณเป็นวัยทองถ้าระดับคุณต่ำกว่า50เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับคุณจะป่วยง่ายภูมิคุ้มกันจะสู้ไม่ค่อยแข็งแรงใครอยากได้สูตรพิมพ์ว่าเห็ดหรือพิมพ์ว่า DK เพื่อนๆจะหากันเอาเองก็ได้นะไม่ซีเรียสนะครับต้องย้ำว่าระวังของปลอมสุดยอดอาหารเจลด 7 โลโคตรเร็วนะครับและลำไส้ดีโปรไบโอติกส์ดีกระดูกดีไขมันดีกินสิ่งนี้นะเต้าหู้หรือเต้าหู้หมักนะครับหรือจะเป็นผักกะหล่ำหมักก็คือพวก FF ก็คือ fermented foods นะครับแต่พวกนี้เพื่อนๆต้องระวังเรื่องโซเดียมนิดนึงนะครับดังนั้นเรื่องอาหารหมักดองคุณต้องระวังเรื่องเกลือถ้าคุณไตไม่ดีผมแนะนำพวกนี้ดีกว่าถั่วเน่านัตโตะไปหากันมากินนะครับกินวันละ1กล่องกระดูกคุณจะดีมากๆนะครับเนื่องจากเขามีนัตโตไคเนสนะครับมีวิตามิน K2 ใครที่กินนัตโตะไม่ได้ ใครที่กินอาหารหมักจากถั่วเหลืองไม่ได้นะครับ คุณต้องไปเสริม D3 K2 ร่วมกับการกินนัตโตะและการ weight training แล้วถ้าคุณลำไส้ยังไม่ดีอีก ท้องอืดไปเสริมช่วยย่อยและโปรไบโอติกส์ดูสูตรสารสกัดช่วยย่อยของหมอใน inbox พิมพ์ว่าช่วยย่อยนะครับหรือพิมพ์ว่าโปรไบโอติกส์อยากหายจากท้องผูกท้องอืดนะและลำไส้แปรปรวนข้อที่ 1 เลยไปตรวจลำไส้ก่อน ไปหาหมอทางเดินอาหารและลำไส้ก่อน ไปตรวจเรื่อง leaky gut syndrome นะครับกลุ่มอาการลำไส้รั่ว 3 ตรวจแพ้อาหารธรรมดาแล้วแพ้อาหารแฝง คุณจะได้รู้ว่าฉันกินอะไรไปแล้วมันเกิดปฏิกิริยา ซึ่งแพ้อาหารทั่วไปนะที่ต้องเลี่ยงสุดชีวิตเลยคือ 1 นมเนยชีสเบเกอรี่แครกเกอร์คุกกี้โดนัททุกอย่างที่มีนมวัวเลี่ยงให้หมดเวย์โปรตีนเลี่ยงให้หมดไปกินโปรตีนพืชสูตรหมอนะพิมพ์ว่าโปรตีนนะ 2 พวกถั่วลิสงนะครับหรือถั่วเหลืองบางคนก็แพ้ 3 คือกลูเตนขนมปังซีเรียลกราโนล่า 5 อาหารทะเลบางคนแพ้ 6 ดื่มน้ำอัดลมหรือดื่มโซดาพร้อมกับมื้ออาหารเยอะๆ 7 ไปเดินทันทีหลังคุณกินอาหาร และพอกินจบมื้อปุ๊บกินช่วยย่อยของหมอเพิ่มอีก 1 เม็ดหมอมีช่วยย่อย 2 แบบแบบเม็ดเคี้ยวกับแบบเม็ดกลืน ให้คุณกินช่วยย่อยแบบเม็ดกลืนก่อนอาหาร และกินช่วยย่อยแบบเม็ดเคี้ยวพร้อมหรือหลังอาหารทันทีโปรไบโอติกส์เด็กกินได้ไหมได้ครับผมเด็กกินได้เลยครับเพราะว่ายิ่งในเด็กเนี่ยมันมีงานวิจัยเลยว่าการเสริมโปรไบโอติกส์ช่วยทำให้เด็กที่เป็นโรคลำไส้อักเสบจากการติดเชื้อในทางเดินอาหารหายเร็วขึ้น หรือการที่คุณกิน antibiotic เยอะๆนะครับเพื่อไปฆ่าเชื้อโปรไบโอติกจนทำให้เชื้อคุณแปรปรวนหมอโอ๊คเองสมัยเด็กๆผมป่วยนิดป่วยหน่อยคุณพ่อคุณแม่สาดยาต้านปฏิชีวนะมาให้นะครับแต่ท่านหารู้ไหมว่าไอยาต้านปฏิชีวนะเนี่ยมันไปฆ่าเชื้อดีในลำไส้เราด้วยนะครับดังนั้นก่อนที่คุณจะกินยาต้านปฏิชีวนะต้องดู indication ต้องดูข้อบ่งชี้ให้ดีนะครับว่าข้อบ่งชี้คืออะไร อย่าไปซื้อกินเองนะให้คุณหมอจ่าย ถ้า 1 ขวบน้องจะยังกลืนไม่ได้ หมอจะมีโปรไบโอติกแบบซองให้ด้วย แล้วก็มีแบบเม็ด ถ้าเป็น 1 ขวบให้แกะแบบเม็ดของหมอแล้วโรยใส่พวกอาหารเหลวที่ไม่ร้อนนะครับกลุ่มอาหารเจ ลดไขมันไว 7 โล ไขมันดีเพิ่มขึ้น ขับถ่ายดีขึ้น หน้าใสขึ้น ตับดี ขับถ่ายดีสุดๆ คือแบล็คเบอร์รี่นะครับ แล้วก็อะโวคาโดนะครับ ดีมาก แต่ไปซื้อของพันธุ์ไทยนะ ไปอุดหนุนเกษตรกรไทยนะครับ ก็จะประหยัดกว่านะครับบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่กีวีทองเนี่ย สาลี่เนี่ยดีนะครับ ดังนั้นกินผลไม้แทนของหวานหลังมื้ออาหาร จริงๆจะกินก่อนก็ได้นะ คือมันมีสูตร front loading fruit นะ ก็คือกินผลไม้ส่วนหนึ่งก่อนอาหาร แล้วกินอีกส่วนหนึ่งตบหลังอาหารก็ได้ ซึ่งมันจะมีผลไม้บางตัวที่ผมสอนในคอร์สว่ากินตัวไหนช่วยลดน้ำตาลในเลือดก่อนมื้ออาหาร ใครอยากลุยแบบไม่ลองผิดลองถูกก็ไปลุยด้วยกันในคอร์สได้นะครับพิมพ์ว่าสนใจ VIP นะ ดังนั้นผลไม้ที่หมอบอกไปเนี่ยคุณกินแทนขนมแล้วคุณจะลด 7 โลแบบไวมากๆ แล้วหน้าคุณจะใสเพราะถ้าคุณยิ่งอยากหน้าใสนะครับ อันนี้กินแล้วหน้าใสสุดๆ คือ bell pepper วิตามินซีสูงมาก หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้นะมะกรูดมะนาว วิตามินซีสูงเหมือนกันเนาะแต่ว่าสูงสู้อันนี้ไม่ได้ วิตามินซีจากผลไม้ จากผักดีที่สุด อย่าไปตกหลุมพรางอาหารเสริมที่มาหลอกให้คุณซื้อวิตามินซีเม็ดใหญ่ๆ กินวิตามินซีแบบไหนไม่โดนหลอก กินวิตามินซีแบบไหนได้ผล คือกินตามสูตรเหรียญทองสูตรต้นสายของหมอโอ๊คนะครับ พริกสีเหลืองสีแดง อยู่ในผักใบเขียวก็มี มะเขือเทศก็พอมี แต่มะเขือเทศจะวิตามิน A เยอะกว่า บรอกโคลีก็มีวิตามินซีสุดยอดสุดยอดเลย กีวีนะครับ แล้วโปรไบโอติกส์คุณก็จะดีด้วย เพราะมันมีพรีไบโอติกสูง พรีเป็นอาหารของโปรไปเสริมวิตามินซีต้องเสริมวิตามินซีที่มีไบโอฟลาโวนอยด์นะครับ หรือจะเป็นวิตามินซีอยู่ในไลโปโซม ก็จะดีกว่าแบบทั่วไป เพื่อนๆลองดูสูตรวิตามินซีได้นะครับ พิมพ์ว่าวิตามินซี คุณอยากชะลอวัย คุณอยากหน้าใส คุณอยากห่างไกลไขมันเลวอุดตัน คุณไปกินมะกอกเป็นลูกๆ หาเป็นลูกๆไม่ได้ หมอเลยไปหาสารสกัดใบมะกอกมาให้ สารสกัดมะกอกของหมอนะครับ มันเป็นสาร oleuropein เป็นสารสกัดจากใบมะกอกที่จะช่วยบำรุงภูมิคุ้มกัน แล้วก็กระตุ้นยีนชะลอวัย ลดไขมันเลวด้วย แล้วก็ไม่ขมนะครับ พิมพ์ว่ามะกอกนะครับถ่ายเหลวแก้ยังไง ต้องไปดูว่าถ่ายเหลวเพราะอะไรเนาะ ดื่มนมไหมนะครับ กินอาหารแปรรูป กินอาหารสีแดงไหมนะครับ คุณกินอาหารอะไรแบบไหนนะครับ คุณกัญญานะครับ บอกว่าติดตามหมอลดไป 10 กิโลนะครับ สุดยอดมากๆ กินอาหารเหรียญทองของหมอแล้วชีวิตจะยอดเยี่ยมใช่เลยนะ แพ้ควันบุหรี่นะครับ แพ้อากาศ แพ้ฝุ่นจนจามจนจมูกบวมนะ แต่ทาน DK มาพักใหญ่อาการหายไปหมดเลย ไม่ต้องกินยาแก้แพ้อีกแล้ว ขอบคุณมาก อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ยพี่
60 ค่ะ
ยกเวทแบบสุดยอดมากๆเลยนะ นักเรียน VIP นะครับ สายไปไหมยกเวทน่า
ไม่ ยิ่งอายุเยอะต้องยกค่ะต้องยกเวตค่ะ
ถูกต้อง
ต้องออกกำลังกาย ห้ามอยู่เฉย ๆ ค่ะ
นะครับ นักเรียน VIP 60 แต่ยังยกเวทแล้วก็หุ่นดีนะครับ ถ้าพูดถึงวิตามินที่มะเร็งกลัวที่สุดคือวิตามิน D3 นะครับ D3 นี่มี paper เยอะที่สุดเลยว่ามะเร็งกลัว โรคข้อต่อกลัวนะ โรค autoimmune กลัวนะครับ โรคกระดูกพรุนก็กลัว ถ้าคุณยกเวท ใครที่ติดตามหมอไปแล้วนะ คุณสุขภาพดีขึ้นยังไงนะครับ ช่วยคอมเมนต์ลงมาบอกกันหน่อย นึกถึงการย้อนวัยแบบไม่ใช้มีดหมอ นึกถึงการรักษาโรคแบบไม่ใช้ยา นึกถึงหมอโอ๊ค DoctorSixpack นายแพทย์สุภฤกษ์วิจารณญาณแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพอเมริกันบอร์ด สวัสดีครับ